สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ ครูทัตมีโอกาสดีค่ะ ได้นั่งรถไฟจากสุรินทร์มาที่บุรีรัมย์ค่ะ ได้มาเห็นสถานีรถไฟบุรีรัมย์ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ เกิดมา หกสิบ กว่าปีแล้ว เพิ่งเห็นสถานีรถไฟของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ อ่า มาก็จะเห็นค่ะ ช้างค่ะ ช้างสองตัว สุรินทร์ก็มีช้างเหมือนกันค่ะ ด้านนี้นะคะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังของสถานีรถไฟนะคะ เพราะว่า อ่า เขาบอกว่าการดูด้านหน้าด้านหลังก็คือ ถ้ารถทางรถไฟอยู่ตรงไหน แสดงว่าทางนั้นเป็นด้านหน้า อ่า สถานที่ตั้งอยู่หลังสถานีรถไฟก็คือ อ่า อยู่ทางรถไฟก็คือเรียกว่าหลังสถานีรถไฟค่ะ ก็เป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ เมืองบุรีรัมย์นะคะ ลูกชิ้น ยืนกินค่ะ แต่ช้างสองตัวนี้เขานั่งค่ะ นั่งกินลูกชิ้นที่เห็นนี่ก็น่าจะเป็นลูกชิ้นค่ะ อ๋อ เนี่ยเสียบไม้อะนะคะ อ่า นี่ไงคะนี่เขาลูกชิ้นนะคะ ขึ้นชื่อเลยค่ะ น้องลิซ่าพิงค์นะคะ มา อ่า ยืนกิน อ่า ลูกชิ้นนะคะ ยืนกินที่บุรีรัมย์ดังไปทั้งทั่วโลกเลยค่ะ นี่ เนี่ยช้างสองตัวนี้เข้ามา อ่า นั่งกินลูกชิ้นกันค่ะ คงยืนกินคงไม่ไหวนะคะ เลยนั่งกินค่ะ ค่ะ นี่เอกลักษณ์นะคะ ด้านหลังบุรี ด้านหลังสถานีรถไฟนะคะ ก็เอกลักษณ์ของพนมรุ้งนะคะ อืม อ่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู อ่า สถานีรถไฟของ บุรีรัมย์กันค่ะ นี่ ขึ้นป้ายใหญ่เลยนะคะ ลูกชิ้นยืนกินค่ะ ของดังของเมืองบุรีรัมย์เขาแหละค่ะ
กลับไปบ้านเด้อเพื่อนเด้อ
นี่ ก็เดินเข้าไปค่ะ นี่คือสถานีรถไฟบุรีรัมย์ค่ะ มีป้ายบอกเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ จุดเช็คอินค่ะ ขอเช็คอินหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เขาบอกว่าอยู่นี่นะ สถานีรถไฟบุรีรัมย์ค่ะ ขอเช็คอินหน่อยค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ลูกชิ้นยืนกินของดีของดังของเมืองบุรีรัมย์นะคะนี่ อ่า น้าเล็กเป็นไงคะ
นี่จัดแล้วครับจัดแล้วลูกชิ้นยืนกิน
จัดแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะว่าลูกชิ้นยืนกินเป็นอย่างไรเนี่ยของดังเมืองสุรินทร์เลยค่ะนี่
นี่ อ่า เดี๋ยวเราไปชิมกันนะนี่ฮะ
อ่า น้องต้นหลิว น้องต้นหลิวลองขึ้นรถไฟเป็นครั้งแรกค่ะ เลยมาเห็นสถานีรถไฟของบุรีรัมย์ค่ะนี่ลูกชิ้นยืนกินค่ะ
ลูกชิ้นก็ยืนกิน
ของป้านิดนะคะสถานีรถไฟบุรีรัมย์นะคะ ขึ้นชื่อลือเรื่องไปทั้งโลกเลยค่ะ ลูกชิ้นยืนกิน นะคะนี่นะคะโอ้โหน่ากินจัดแล้วนะคะ เดี๋ยวนั้นเลยเราจะได้ชิมนะคะนี่ ลูกชิ้นยืนกินค่ะ
นาเล็กจะจัดละ
นี
ตรงนี้ห่น้าร้านเลย
โอ้โห นะคะ หน้าร้านเลยใช่ไหมขอสักไม้สิ
วันนี้นาเล็กมา ยืนกินตรงหน้าร้าน
ไหนดูสิอื
อ่ะ
ม นี่ค่ะ ลูกชิ้นยืนกินค่ะนี่อร่อยขนาดไหนหน้าร้านของป้านิดเลยนะคะ
อืม อืม
<laughs> ดูว่าอ่า อืม
หม่ำหม่ำ
อร่อยจริง อร่อยมาก
เออ
คนขายก็สวยด้วยค่ะ
เออหลานอยากกินน่ะ
อืมเอาเอาที่แม่นะลูก
อ่ะสั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่ง
ก็อยาก
อ่าต้นหลิวก็อยากกินด้วยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสั่ง
กินอะไร ปลา
นี่แหละค่ะนี่อร่อย อืมค่ะน้องต้นหลิวจัดไปแล้วค่ะหกไม้ยี่สิบบาทค่ะถูกมาก
ผัก
อีกสองไม้ไหมคะแปดสิบค่ะ เอาไหนเพิ่ม
อื ม อร่อยอร่อยค่ะ จัดขอผักนิดนึง อืม
เออนี่นี่ได้แล้วได้แล้วนี่
อร่อยเลย ได้แล้วลูกได้แล้ว
เออ
อืม อร่อยอร่อยค่ะ สมชื่อ
ไม่ต้องใส่เครื่องบอกเขา
ใส่ถุงไหมคะ
เอาใส่ลูกใส่ นี่ค่ะน้องต้นหลิวก็หิวด้วย กลืนน้ำลายเลย
อืม
เอาน้ำจิ้มใส่ถ้วยไหมคะหรือว่าหรือว่าจะเอา
เอาเอาเป็นถุงแล้วก็ใส่ไว้ในนั้นก็ได้ลูก เพราะว่าตัวที่ร้านแล้ว ค่ะได้แล้วค่ะนี่ของต้นหลิวค่ะหม่ำหม่ำโอ้หิวหิวหิว
มาหม่ำ อู้อุ้ยอุ้ย อุ้ยร้อนร้อนเอาเป่าก่อนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกยังร้อนอยู่ยังร้อนอยู่ลูกอ๋อ อร่อยอร่อยค่ะ อ่ะเดี๋ยวไปเป่ากัน
ดู ฉันเต็มแล้ว
โอเคโอเคป่ะ อ่าค่ะนี่ ได้ของดีของกินของอร่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องในการซื้อตั๋วค่ะเข้าออก ไหนตรงไหนนั่งบนไหนเมื่อกี้ อ้าวก็นั่งหมดแล้วนี่นู่น ป่ะ น้องต้นหลิวอู้ อู้อู้ อู้ เอ้ย เอ้ย ไป อ่าได้แล้ว
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี บุรีรัมย์ เป็น
ค่ะด้านนั้นก็คือด้านหน้า ของสถานีรถไฟนะคะ ก็ รู้สึกว่าจะ เจริญกว่าสุรินทร์เรานะคะเพราะด้านหน้าด้านหลังนะมีแต่ตึกรามบ้านช่องเท่านั้นเลยค่ะ ค่ะ โทษค่ะท่าน ใช่ใช่ที่จะ นี่ใช่ไหมคะที่กำลังจะ
ใช่ครับศรีสะเกษ
โอเคขอบคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็ จะขึ้นรถไฟกลับกันแล้วค่ะ ก็ให้เห็นบรรยากาศของสถานีรถไฟบุรีรัมย์ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆค่ะได้มาเห็นสถานีรถไฟทั้งสองแห่งนะคะคือสถานีของสุรินทร์แล้วก็บุรีรัมย์ค่ะ เดี๋ยวเราจะรอรถ ขบวนที่จะถึงเนี่ยค่ะมาถึงประมาณยี่สิบนาทีเราก็จะได้กลับแล้วค่ะเป็นการพาน้องต้นหลิวนะคะขึ้นรถไฟครั้งแรกในชีวิตของเขาที่ อยากเห็นรถไฟอยากขึ้นรถไฟนะคะก็ ตอนนี้มาถึงสถานีบุรีรัมย์ก็กำลังจะกลับสุรินทร์ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย โอ้ระวังจิ้มปากเด้อ โอ้น้องต้นหลิวบ๊ายบายสถานีรถไฟบุรีรัมย์ลูกเอ้ยใช่สถานีรถไฟบุรีรัมย์บ๊ายบายก่อนแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายกำลังยืนกินลูกชิ้นค่ะของดีเมืองบุรีรัมย์นะคะลูกชิ้นยืนกิน โอ้ระวังจิ้ม